ผมมันจะจองผมหนึ่งตัวนี้ ครับมันใส่ครับมันใส่ ปลากระแลน เมืองไม้ครับโอ้ไม้งามขนาด ครับเหลืออีกเวลาหนึ่งชั่วโมงครับย้ายไม้ครับ สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ช่องตกปลาละตอยคือเก่านะครับ ครับเมื่อนี้ก็ ออกมาตกปลาสวายคือเก่านะครับสวาย ห้วยลำพันชาดคือเก่านะครับ แต่ว่าเมื่อนี้มาไม้ ไม้คอกควายนะครับไม้ที่ว่า เก็บค่าบริการสถานที่นะครับ ก็ มีพ่อเพิ่นมาว่านนี่เพิ่นก็ได้เก้าโตนะครับเพิ่นมาก่อนนี่ก็มามาแทนเพิ่นนะครับมาไม้ ไม้เทิงหมูสุดนะครับไต่ เป็นไม้กกเดือ ครับเบิ่งไม้นะครับ ครับมาไม้บางอีกกล้วยมาแทนพอใส่ ครับสภาพไม้ครั้งแรกเสียเงิน <laughs> เสียสองร้อยจ่ายไปแล้ว ไม้สุดท้ายหมูเลยไต่ตรง แสดงว่าอยู่เทิงตรงนี่ปลาสิบอนดีอยู่เนาะ
ตรงมันก็มีทางเลาะเลาะ
เดี๋ยวพาไปเบิ่งป่าเพิ่นไทยนะครับ ป่าป่า เบิ่งป่าเพิ่นได้ คุณนะ มาเบิ่งป่า ปลาตัวหกตัว โอ้ย ป่าพี่เนาะ ทีมงานเพิ่นมาก็เลยสิมาลงต่อเพิ่นนะครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าตัวใหญ่ห้าตัว
คุณ เก่าบักเก็ตแปดโลเก้าโลอยู่คุณ
อืม
ต้น ใหญ่
อ้วนปลาอ้วนครับ
ตัวงาม พอใส่แล้วมา มาแต่ใส่พอบึงหงโลงที
บึงโขงหลงบึงกาฬ
อ่าตัวสุดยอด ครับผมก็มาต่อเล่านี่สักโลกเบ็ดไว้ขั้นหนึ่ง เอาปลาขึ้นซอยพอก่อน ครับโอเคนะครับผม ไป เออสุดยอดเลย ไม้คอกล้วย <laughs> คอกล้วยในตำนาน ก็แหละมือมูมากสิ โอ้โหมูถึงมาถือเนาะ ตาถึงมา พอดีเตรียมถังคน นี่นะครับสภาพไม้ ปลากะ เข่าอยู่นะครับแต่ว่าเป็น เป็น ฟ้ากับอากาศครึ้มนะครับปลากะ กินแบบกินบกดนะครับกินค่อยๆแต่ว่ายังพันในติดจากโตนะครับ แต่ก็ตอดเป็ดอยู่ ปลาก็แล่น เมืองไม้ครับโอ้ไม้งามขนาด ครับไม้น้ำลดแล้วนะครับน้ำเริ่มนิ่งแล้ว นี่เป็นไม้ต้นเดือ ทึ่งกกเดือไปเป็นโตงนะครับ ที่เสาเนี่ยเพิ่นก็ได้เข้าโตก็ได้เอาขึ้นรถซอยเพิ่นอยู่นะครับ ครับก็ตอนนี้ลงเบ็ดสักแล้วนะครับ เป็นเวลาเที่ยงนะครับ ก็รอลุ้น เบิ่งไปน้ำกันนะครับผม ครับนี่ก็ย้ายไม้ใหม่ ย้ายลงมาทางใต้นะครับใต้โค้งนะครับ ใกล้ๆกันกับไม้เก่านั่นแหละนะครับ ครับนี่ก็ซักก็ได้ปลาตัวหนึ่งนะครับล่ามอยู่หันนะครับ ได้ตัวหนึ่งแล้วนะครับย้ายมาตีหลังแรกกินเลยนะครับ ครับตัวที่สองเขาแล้วนะครับ เขาเนาะ ว่าของ ฮะ เออ กินอยู่ ปลาใหญ่ได้มันของ ของนะครับหลังนี้นะครับ ไปแล้ว อุ้ยขาดเลยไม่ ขาดแล้ว ปืดออกเลยวะ พูดอ่ะเบิ่งนะ ไอ้มันดึงขาดเลย บอกมันของดิ อ่ะโอ้เหนื่อย พอเราได้อัดปลาครับ ผมมันจะจองผมหนึ่งตัวนี้ ครับไม่ใส่ครับไม่ใส่
เจ้ามองนี่ย่านเจ้ามองนี่แล้วนี่
หรืออาร์ตเห็นเมื่อยโดดเดี๋ยวผมตักให้
เออถ้าว่า ปล่อยหลอกกันบ่ปล่อยหลอกผมขาด
คอยเรียนเอา
เห็นใจมันอยู่นี่เลยดิ
หัวของบ่
เนี่ยมันอยู่นี่เลย
อย่าเฝ้านะอย่าเฝ้าเออนั่นออกแล้ว
เดี๋ยวเมื่อยเนาะเราลืมกันเลยเนาะ
แม่นให้น้ำตัก ของผมบัดขาด ปล่อยไปขาดบึ้มหลด
แห้งๆไรก็บ่ได้เนาะตัวใหญ่
โอ้มันจะช่วย
เออมันกินจะจ่อยหน่อยเนาะ
เอานานนี้มันก็ลงตีไปก็คืออะไร
บ่ได้นี่ รักติดกันหน่อย
มาตีกันมาตีบ่
นี่เขาไปกันทาง ตีเส้นอะไรเนาะ
ว่าตีที่คุม
อืมที่ใส่ผมพื้นมาพี่ เฮ็ดล้างก็สิหมดพอดีแหละมือแรงตีออก เลย โอ้กินเล็กกันบ่ได้ยาก ยังรุ่นเดียวกันเลย
พ่ออยู่ใส่ก่อน
อยู่บ้านอ้าวอยู่บ้านนั้นอยู่อำเภอกุชินารายณ์บัวขาว
โอ้ยคืออะไร
บัวขาวไป
มันก็ถึง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่า
มันมันสิเดี๋ยวลงออกออกออกบ่ตัวนี้เนาะกลับไปมื้อแลงเนาะ
โอ้ ฮะ
ลงออกไวบ่
อันไหน
อันนี้แหละ โอ้ย อันป้านี่แหละ
เออเอาออก
เนาะ
ดึงมาพี่ไหมเอองัดมาทางพี่
มันสิไปไส ที่สีกับตัวนั้นเนาะ
เรียบร้อยครับผม
เรียบร้อยเลย ก็สิได้ก็สิได้
<laughs> เอ้ย บ่ได้ บ่ได้เห็นถือของเจ้าของกับเสียของผู้อื่นกับตักที่เนาะ
เออได้แล้ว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  นักเติบนักเติบ
สุดยอด
โอ้
โอ้นักนัก
โหเป็นธรรมดา
จังเป่าซื้อเบิดมือซื้อตี
โอ้ยก็สิตีเนาะ
<laughs> เออพอมันหมานละ เราได้สองหางแล้วดิ
มีแต่ซ้ำซ้ำกัน
รุดเป็นรุด ตัวนึงก็ซ้ำนี่บอกใหญ่คน
สูสีเดียวกัน
โอ้เพิ่นได้สองแล้วนะครับผมก็ได้ตัวหนึ่ง ขาดไปตัวหนึ่ง ครับตัวใหญ่ตัวใหญ่โอเคนะครับ เออบูบาบูบา ว่ามันเฮ็ดกันคือยังมันนั่น ยอมกินนี่ไหม แหบซื่อคือยังเคยอัน เคยไปอยู่เฮียนพ่อเฒ่าไหมนี่นะ
แต่มันสวบติดเบ็ดแล้วมันสิเป็นจั่งซี้บ่ คือทั้งเทื่อเล็ก